สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้คุณครูจะมาสอนการสมัคร การใช้โปรแกรม Edulearn สำหรับการเรียนการสอนออนไลน์ ซึ่งจะมีบางรายวิชานะครับของโรงเรียนสาธิต มหาวิทยาลัยขอนแก่น ฝ่ายมัธยมศึกษามดินแดงของเราที่จะได้ใช้นะครับ ซึ่งตอนนี้ที่อาจารย์สำรวจก็จะเป็นทั้งม หนึ่ง ถึงม หก นะครับ จะมีการใช้ตัวนี้นะครับทุกเกือบทุกห้องเนาะนะครับ อ่านะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยนะครับ ทุกคนนะครับจะต้องเข้าเว็บไซต์ตัวนี้นะครับเห็นไหมครับ Edulearn นะครับ dot นะครับนะครับ e d n o p a k r r k dot com นะครับเห็นไหมครับ เด็กๆต้องเข้าไปตรงนี้นะครับอ่าเราก็เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาเนาะอ่าเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ เราก็กดวางไปเนาะนะครับกด enter ไปนะครับ เราก็จะเห็นหน้านี้ถูกไหมครับ เราก็จะเห็นหน้านี้ จากนั้นเราก็กดคำว่าสมัครสมาชิกโอเคไหมครับนั้นเด็กๆก็กรอกชื่อจริงนะครับ นามสกุลจริงนะครับ อีเมลนะครับ อีเมลตัวนี้ให้เด็กๆใช้ เค เค ยู Mail โอเคไหมครับสำหรับคนที่มีนะครับ แต่ถ้าไม่มีจริงๆนะครับ ให้เด็กติดต่อหาอาจารย์เฉลิมวงศ์นะครับนะ ถ้ามีปัญหานะครับให้ติดต่ออาจารย์เฉลิมวงศ์นะครับ แต่ถ้าไม่ทันเวลาจริงๆเนี่ยให้ใช้นะครับ Gmail ก็ได้นะครับโอเคเนาะนะครับ จากนั้นเราก็ใส่รหัสผ่านลงไปนะครับ แล้วก็รหัสผ่านอีกครั้งนะครับ ระดับการศึกษานะครับ เราต้องติ๊กต่ำกว่าอุดมการศึกษา ตรงนี้เราต้องใส่คำว่ามัธยมศึกษานะครับ ตรงนี้เราก็ต้องติ๊กคำว่าผู้เรียน เราก็กดนะครับ กดสมัครสมาชิกลงไปนะครับ พอกดสมัครสมาชิกก็เป็นการเรียบร้อยแล้ว โอเคไหมครับ โอเคเนาะนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับโอเคนะครับ ทีนี้นะครับเด็กๆเนี่ยพอสมัครสมาชิกเสร็จนะครับ ให้พวกเราลองเข้าสู่ระบบดูนะครับ เราก็ติ๊กเข้าสู่ระบบนะครับ เราก็กรอกอีเมลที่เราสมัครไปเมื่อกี้นะครับ สมมุติของอาจารย์นะครับ เป็นตัวนี้นะครับ อาจารย์ก็จะติ๊กคำว่าเข้าสู่ระบบเห็นไหมนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะเข้าร่วมชั้นเรียนนะครับ โดยการติ๊กตรงนี้นะครับ เข้าเราก็เราจะเอารหัสนะครับ รหัสเข้าร่วมชั้นเรียนที่อาจารย์แต่ละท่านนะครับ ส่งให้เนาะซึ่งตอนนี้เนี่ยอาจารย์ได้รวบรวมแล้วนะครับ อย่างเช่น วิชาภาษาไทยห้านะครับของสามทับสองเนี่ยนะครับ เป็นอาจารย์นิมิตรานะครับ ก็จะให้รหัส Edulearn มาก็คือนี่นะครับ ตัวนี้เราก็นะครับก๊อปรหัสตัวนี้นะครับ มาแล้วก็กดวางตัวนี้ เรากดเข้าอะไรครับ เข้าร่วมชั้นเรียนนะครับพอกดเข้าร่วมชั้นเรียนเราก็จะได้นั่นเองนะครับอ่าจะเดี๋ยวอาจารย์ทำให้ดูก็ได้นะครับอ่ากดเข้าไปเข้าร่วมชั้นเรียนอ่าอันนี้ก็ทำก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็อยู่ในนะครับในห้องเรียนตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ฝากให้เด็กๆนะครับ ทุกห้องนะครับ สมัครด้วยโอเคไหมครับ ขอบคุณมากๆครับผม